ครับ สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online นะฮะ เรายังอยู่ในบรรยากาศของงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสาม กันอยู่นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมอยู่กับบูธของคาวาซากิ บูธของรถจักรยานยนต์ในใจของหลายๆคน แล้วก็เป็นแบรนด์ระดับตำนานอีกหนึ่งรุ่นจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า ปีนี้เนี่ยเขาจัดรถมาแบบว่าจอดเรียงกันหน้าบูธ โอ้โห ครบลายกันเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไฮไลท์เด่นๆของเขานั้นมีรุ่นไหนกันบ้าง มาดูกันครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ออสนะฮะ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายของคาวาซากิ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ เรามาเจอกันทีภายในงานแบบนี้เนี่ยต้องมีอะไรเด่นๆแน่นอนนะฮะ
ครับ
อยากจะให้เล่าถึงรถที่เป็นไฮไลท์ของภายในบูธในปีนี้กันหน่อยครับว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง
ครับสำหรับคาวาซากิเนี่ยเราก็ได้จัดเรียงทัพรถจักรยานยนต์นะครับคาวาซากิมาหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์ด้วยกันนะครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อตัวซูเปอร์สปอร์ต
ฝั่งนู้นเลย
นะครับ super naked
ครับ
นะครับ adventure
อืม
off-road
มาครบเลย
ครับผมแล้วก็สไตล์แบบเรโทรก็มีนะครับผม
อืม ครับ อยากจะเน้นคันไหนเป็นพิเศษไหมครับว่าโอ้ถ้ามาภายในงานนี้เนี่ยต้องจองเลย
สำหรับ ครับสำหรับไฮไลท์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเป็นโมเดลเรือธงของเราก็คือ
อืม
ตระกูลซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยแหละตระกูลนินจา
ครับนินจาอือฮึ
นะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสีสันใหม่ออกมาที่เป็นในสไตล์ของ
อืม
เค อาร์ ที
ครับ
นะครับเราก็จะได้เห็นได้ว่าความที่มันโฉบเฉี่ยวของเขาเนี่ยก็ต้องมองว่าด้วยเรื่องของการดีไซน์
อือฮึ
fairing นะครับที่มีลักษณะของ
ครับ
พลศาสตร์ก็คือ aero นะครับ
อืม ครับ
มีมีช่องระบาย ram air หน้าหลัง
รับออกไป
นะครับรับออกหลังนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มแรงกดรวมถึงชิวหน้าที่มีความสูง
อืม ครับ
เวลาการขี่รถใช้ความเร็วสูงๆเนี่ย มันจะมีแรงปะทะในเรื่องของลมนะครับดังนั้นเนี่ยหลักพลศาสตร์เนี่ยสำคัญที่สุด
ครับอะฮะ อา
นะครับมันจะต้องก้มแล้วก็มันจะต้องผ่าน
แล้วเราเราจะเห็นว่าถ้าเวลาเราขี่ปุ๊บเนี่ย
ผ่านสำหรับคนขี่
ตัวถังตรงเนี้ยเขาก็ดีไซน์ไว้เพื่อที่จะให้เราหมอบลงไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตามหลักพล อากาศพลศาสตร์เลยอา
อากาศพลศาสตร์ครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยถามว่าเราก็ไม่ไม่เราก็คำนึงถึงในเรื่องของทั้งสนามแข่ง
ครับ
การใช้ได้ดีในสนามแข่งแล้วก็การใช้งานในดีในสำหรับ
อืม
การใช้งานตามปกติ
ใช้งานประจำวันประมาณอย่างงั้นนะครับ
ใช่ใช้งานประจำวันนะครับดังนั้นเองเนี่ยเราก็จะมีฟังก์ชันต่างๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cruise Control
ครับ
นะครับเหมือนรถยนต์นะฮะ
กลายเป็น กลายเป็นฟังก์ชันที่เริ่มมีแล้วในรถกลุ่มนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของหน้าจอ ที เอฟ ที รวมถึงการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน
อ๋อ
นะครับนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเหมือนเป็น Data Analog อ่ะ
ครับ
ครับผมคือสามารถที่จะมองดูในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรการขับขี่
อืม ครับ
อ่าเหมือน Data Logger Data Logger แหละครับ
ครับอืม
ครับผม
แล้วเราก็จะเห็นว่า คาวาซากิเองก็ยังคงไม่ทิ้งสีเขียว ซึ่งเป็นสี
ไม่ทิ้งสีเขียวครับ
สีที่เป็นคาแรกเตอร์แต่อาจจะมีแบบโทน
ใช่ครับ
โทนที่ปรับออกไปบ้าง เข้มบ้างอ่อนบ้าง
ใช่
อะไรก็แล้วแต่นะครับ
นะครับ แล้วก็ในสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราก็ได้รางวัล Best of the Year เนาะ
อ๋อครับ
อ่า Bike of the Year โทษที Bike of the Year นะครับสำหรับรุ่นนี้
Bike of the Year ครับ ครับ
นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยสำหรับในตระกูลนี้เนี่ยอ่าที่เราจอดกันอยู่ สาม คันเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เป็นสีในโทนเดียวกัน
ครับ อืม
นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่าทางผู้ใช้งานเนี่ยว่า
รูปแบบการใช้งานจะเป็นยังไงอ่า
รูปแบบการใช้งานเป็นยังไงนะครับ
เพราะจะเห็นจาก อ่า คันนู้นเนี่ยไซซ์จะเล็กหน่อยหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนมาใหญ่สุดทางฝั่งแบบนี้นะครับ
ใช่ครับสำหรับไซส์เล็กตัวนั้นเนี่ยมองเห็นจริง ๆ ก็ไม่เล็กนะครับ เป็นสี่สูบ
อืม ครับ
นะครับอ่าเสียงหวานแต่เป็น สองร้อยห้าสิบซีซี
อืม
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราเองก็มีการทำขายอยู่อยู่ของสปคาเฟสกิส่วนใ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 นตรงอื่นเจ้าอื่นเนี่ยเรายังไม่เห็น
ครับ อืม ครับ อือฮึ อืม
นะครับ ก็ต้องบอกว่าจอบตอบโจทย์จริง
แต่
ๆ ขายดี
อ๋อถ้าปถ้าเป็นถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่ทั้งหมดตัวนี้เนี่ย
สำหรับ New Enter ที่เข้ามา
รุ่นไหนที่ขายดีที่สุด?
อ่าถ้าเป็นจำนวนตัวนั้นครับ
ตัวนู้นเนาะอ๋อ
ใช่ครับ
นะครับทีนี้เอาล่ะ
ครับผม
รู้แล้วคันไหน
แล้วก็รองลงมาก็คือตัวนี้
ครับ รู้รู้ว่าคันไหนนี่ขายดีอะไรยังไงแล้วทีนี้มาเรื่องของโพรโมชันภายในงานนี้ด้วยดีกว่า
นะครับ ใช่ครับผมคราวนี้เรามามอง ขอขอลองลองคุยกันอีกสักประมาณสองรุ่นได้ไหมฮะ
ครับ อ้าว ได้เลย มาเลยมีตรงไหนอีกครับ?
ครับผม ครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องบอกว่า ณตอนนี้เนี่ยการขับขี่สภาพในเมืองเนี่ย
อือฮึ
บางครั้งเนี่ยก็จะมีtraffic jam เนาะ
อาใช่
ครับงั้นการขับขี่ในเมืองเนี่ยเราก็มีตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
อือฮึ ครับ
ก็คือตัว แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส
อาเครื่องเล็กลงมานิดหนึ่ง
นะครับ เล็กลงมานิดนึงนะครับ
อา
ตัวนี้เนี่ยถามว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยหนึ่งก็คือการขับขี่ที่ง่ายและสะดวกสบายคล่องตัวในการใช้งานในเมือง
อือฮึ คล่องตัว อา
รวมถึงในเรื่องของอัตราการเร่งในรอบต่ำเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ
อือ ๆ ๆ
นั่นหมายความว่าออกตัวเนี่ย
กระฉับกระเฉง
กระฉับกระเฉง
อา
ครับผม แล้วก็ลักษณะของการนั่งหรือท่านั่งเนี่ยก็จะสบาย
อืม
นะครับ โดยแฮนด์เนี่ยสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการขี่เนี่ยจะไม่เมื่อย
ก็จะเป็นการพักหลังจะตรง
หลังจะตรง
และแขนก็จะพักไว้อา
ครับหลังจะตรงครับ แล้วก็ความสูงของเขาเนี่ยต้องบอกว่าพอดีกับไซส์ของคนไทยอย่างเราๆนะครับ
อืม อา
เท้าทั้งสองข้างเนี่ยสามารถที่จะสัมผัสได้อย่างได้อย่างมั่นคง
ได้เต็มอะ ไม่ต้องเขย่งอืม
ได้เต็มใช่ครับไม่ต้องเขย่ง ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่มีความต้องการของตลาดนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ถ้าเผื่อว่าต้องการในสไตล์ของ adventure
อา
ในการเดินทางลุยๆ
ก็ไลฟ์สไตล์ตอนนี้เริ่มที่จะคนออกลุยกันมากขึ้นแล้วเพราะเริ่มท่องเที่ยวกันได้อา
นะครับ ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ การท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นการท่องเที่ยวแบบในเชิงธรรมชาติ
อา
อ่าถ้ารถที่ดีก็สามารถเข้าที่ลึกได้ประมาณนั้นเราก็จะมีใน
ใช่ ครับ
สอง ตัวนะครับ ก็คือเป็น เค แอล อาร์
อืม
Adventure แล้วก็ เค แอล อาร์ ตัว Standard นะครับสองตัวนี้เนี่ยต่างต่างกันยังไง
อาเป็นสองคันนี้ ครับ
อันดับแรกก็คือต่างกันเรื่องของ Accessory ต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าตัวนั้นที่มี
อา
Accessory เยอะเนี่ยก็จะเป็นตัว
เห็นมีกล่องมีอะไรต่าง
ตัวเต็มเลย มีกล่องมีทุกอย่างครับผม
ๆใส่มาให้ครับ
ครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นรองลงมาหน่อย
ครับ
นะครับครับผม
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่า ผู้ใช้งานเองต้องการที่จะใช้งานแบบไหน
ใช่ครับ
ลุยแบบไหน ประมาณไหน ยังไง แล้วก็เลือกออปชันไป
ใช่ครับ รุ่นนี้เนี่ยก็คือเดินทางรอบโลกมาแล้วนะครับ
อ๋อ เหรอครับ?
โดยคุณใช้โดนคิงเป็นคนไทยนะครับ
อ๋อ พี่ใช้ก็คือขับรุ่นนี้
ใช่ครับค่ะรุ่นนี้แต่ว่าเป็นเป็น
อ๋อ
gen ก่อนหน้านี้
เป็นจอ รุ่นก่อนหน้านั้นอา
อ่าใช่ครับก็เชิญท่านมาอ่าในงานเปิดตัวของสองรุ่นนี้ด้วยเลย
ผมก็ติดตามเขาอยู่ อ๋อ
ด้วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ต้องบอกเลยนะครับ พี่ชัย ดอนคิงนี่ไม่ธรรมดา เพราะแกนอกจาก โอ้โฮ อยากจะชมว่าแก อื้อฮือ พูดไม่ถูกเลย ขับรถแบบข้ามทวีปกัน
คือ product ของคาวาซากิของเราเนี่ยก็จะสอดรับกับในทุกๆ segment นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่
ครับ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย นะครับ หกร้อยห้าสิบ เก้าร้อย แล้วก็จนถึง พัน ซีซี
ครับ
นะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอ่าคนที่เขาเรียกว่าชอบแข่งจ๋าอ่ารถที่เป็นสไตล์ออฟโรดเราก็มีอ่ามีจัดแสดงครบเลยนะครับ
ก็ อืม ครับ อืม
สุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยไม่พลาดเหมือนกันสำหรับคาวาซากิในเรื่องของโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ
อ้าวใช่ อันนี้หลายคนสนใจมากครับ
โปรโมชั่นเด็ดๆเนี่ยต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยโดยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนเราก็อยากได้เนาะแต่การเข้าถึงยังไงที่ให้ง่ายที่สุดนะครับ
อือฮึ ครับ อืม
อ่าเราเองเนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็น gift voucher นะครับในบางรุ่นเนี่ยก็มีมีมีเป็นแสนก็มี
ครับ อ๋อ เหรอครับ
นะครับใช่ครับ
อืม
ที่จะสามารถที่จะให้ท่านเป็นเจ้าของได้ง่ายนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยขอเชิญท่านมาเที่ยวงานอ่ามอเตอร์โชว์
ครับ
นะครับนะฮะที่
มีถึงวันที่ สาม เมษายนนี้นะครับที่
ที่ไม่ใช่ครับ แล้วก็มา
อาคาร Challenger
พูดคุยสนใจรุ่นไหนเนี่ยก็มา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 พูดคุยกับเซลล์ที่มีความชำนาญ
อา อา ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเขินเห็นรถจอดกันอยู่เยอะเนี่ย
ไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน
เดินเข้ามาได้เลยคุยกันได้เลย
อยากได้รุ่นนี้ทำยังไง อ่า
อา อาจจะแบบ เฮ้ย อันนี้เป็นรถในฝัน แต่แบบ เฮ้ย เงินยังไม่ถึง อยากจะทำไงมีรุ่นใหม่ไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมาคุยกันได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่อยากจะทดสอบไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีทั้งหมดนะครับ
อา อย่างงี้แหละครับมีให้ครบทุกอย่างนะครับ
นะครับผม
แต่อย่าลืมนะครับ
ครับผม
สนใจ Kawasaki ก็ต้องมาที่บูธนี้ภายในงานมอเตอร์โชว์นะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ๋อนมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<chuckles> ครับผม ครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
และทั้งหมดนี้นะครับ นั่นคือความน่าสนใจภายในบูธของรถจักรยานยนต์ Kawasaki นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่แบบกำลังเล็งๆอยู่นะ โปรโมชั่นเขาก็น่าสนใจด้วยนะครับ อยากให้มากันที่บูธของ Kawasaki ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี งานเริ่มแล้วนะครับ ถึงวันที่ สาม เมษายนนี้นะครับ ถ้าพลาดเนี่ยต้องรอปีหน้ากันเลยนะครับ วันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากให้กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยกับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป แล้วเราจะไปเจอกันในบูธไหน หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจต้องติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ